สวัสดีพ่อๆแม่ๆ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้อง FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง FC เพชรแสงตะวัน ABJ ค่ะพี่น้อง มาเว้าเรื่องราวของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้อง นับตั้งแต่มื้อปิดวงอีหลาน้อยเฮ็ดหยังอยู่นะคะเฮ็ดอีหยังแน่นะคะและแน่นอนที่สุดการได้ปิดวงการได้พัก ถือว่าเป็นการได้พักร่างกายนะคะเพราะว่าอีหลาน้อยเองเป็น ศูนย์หน้า เป็นนักร้องเป็นศิลปินศูนย์หน้า เป็นเอิ้นว่าเป็น ตัวชูวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเป็นเวลา เกือบจะ2 ปีเต็มนะคะพี่น้องคือ ถือว่าเต็ม2ฤดูกาลก็แล้วกันนะคะพี่น้องเพราะอีหลาน้อยเขามากลางๆฤดูกาลนั่นเองนะคะ และแน่นอนที่สุดว่าอีหลาน้อยบ่มีมือล่ามือพัก นะคะฤดูกาลที่2นี่ก็ดีอยู่ว่าอีหลาน้อยบ่เจ็บบ่ป่วยนะคะและแน่นอนที่สุดนำพาองค์กรยาวไป ยาวมาจนฮอดบอกว่ายกระดับวงการหมอลำก็ว่าได้นะคะพี่น้องสามารถยกระดับวงการหมอลำให้ชาวโลกได้รับรู้ ว่าหมอลำในเมืองไทยเป็นจังซี่เด้อ สุดยอดเนาะพี่น้องเนาะ จนว่าได้เป็นที่มาของคำว่า หมอลำนะคะแล้วก็ถือว่า ไปติดอันดับโลกได้ ซึ่งก็มีหลายอย่างที่ สามารถเกิดขึ้นในวงการหมอลำนะคะซึ่งตอนนี้ก็กำลังมีรายการดังขึ้นมาอีกรายการหนึ่งคือหมอลำไอดอล ซึ่งมีพ่อโจกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งไปร่วมนำ นะคะ ถือว่าเป็น เอิ้นว่า ได้ มีอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งไปร่วมโอ้ยโด่งดังนะคะพี่น้อง ก็คือถือว่าเป็นหนึ่งทีม ในหมอลำไอดอลนะคะยังไงก็ฝากติดตามนะคะไอเพ่งก็ได้ลงคลิปก่อนหน้านี้นะคะก็คือเป็นคลิปของพ่อโจนะคะหรือโค้ชโจนะคะเพิ่นสิได้ไปออดิชั่น ซีซั่น2ไปออดิชั่นรับ เอาศิลปินที่จะเข้ามาคัดในการแข่งขันในหมอลำไอดอลซีซั่น2นะคะพี่น้องซึ่งแน่นอนที่สุดจะต้องมีอีหลาน้อยไปนำแต่ช่วงแรกนี่อาจจะบ่ทันได้ไป แต่มาเบิ่งว่าอีหลาน้อยเฮ็ดอีหยังอยู่แต่ละมื้อ นะคะแน่นอนที่สุดว่ามื้อทั้งหน้าสิมีหลาน้อยไปนำอยู่เด้อพี่น้องเด้อนะคะแต่ว่าอีหลาน้อยอยู่บ้านนะคะพี่น้องอยู่บ้านเฮ็ดหยังบัดนี้ซักผ้าซักแพรพี่น้อง ซักเสื้อผ้าซักสุดซอยกัน จริงๆอีหลาน้อยบ่เฮ็ดก็ได้เด้อพี่น้องเด้อหลายผู้หลายคนก็สิว่า เป็นหยังเป็นฮอดศิลปินดังเป็นหยังคือต้องได้ไปซักผ้าอยู่นะคะอีหลาน้อยอยากเฮ็ดพี่น้องนะคะก็ซอยกันเบิ่งแยงล่ะสุดเจ้าของนะคะพี่น้องตากไว้นะคะพี่น้องหลายมื้อนะคะ พอโซสิแห้งเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้แห้งหน้าฝนนะคะพี่น้อง บัดนี้ก็คือมื้อวานนี้คือมื้อเก็บเสื้อเก็บผ้านะคะแต่ว่ายามกลางเว็นได้ไปเที่ยวเดินห้าง นะคะพาแม่ไปธุระนะคะพาแม่หน่อยไปธุระไปแบบเงียบๆพี่น้องไปแบบชาวบ้านธรรมดา ไปย่างโลตัสพี่น้องก็บ่แค่ว่าสิมี FC ที่เพิ่นจำได้นะคะ ก็มีภาพมาต้อนมาฝาก มาขอถ่ายรูปแหน่นะคะ ก็ให้เครดิตจากทางช่องของพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าหากว่าอยากจะไปเบิ่งคลิปเต็มนะคะ ก็ไปเบิ่งในช่องของพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้อง เพิ่นเองได้ถ่ายชีวิตตามติดอีหล่าน้อยนะคะ เพราะเพิ่นเป็นช่องของพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ พี่น้อง อีหล่าน้อยเองก็ยามมื้อแลงหรือว่าอาจจะเป็นช่วงที่อีหล่าน้อยไลฟ์สดนะคะ พี่น้องคอยติดตามกันแล้วกัน ช่วงที่อีหล่าน้อยไลฟ์สด อีหล่าน้อยสิร้องเพลงให้พ่อๆแม่ๆฟัง โอ้ย ม่วนหูนะคะ พี่น้อง หลายผู้หลายคนนะคะ หากอยากได้ อยากให้มาลัยอีหล่าน้อยนะคะ ผ่านช่องทางออนไลน์ ก็ติดต่อไปได้ทางช่องของพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ หรือผ่านบัญชีของแม่หน่อยเลยนะคะ พี่น้อง จั่งใดก็ยังคงเปิดรับอยู่นะคะ ในช่วงที่อีหล่าน้อยไลฟ์สดนะคะ และตอนนี้อีหล่าน้อยเตรียมตัวที่จะจัดงานวันเกิดเด้อพี่น้องเด้อ วันเกิดของอีหล่าน้อยคือวันที่ 13 กรกฎาคมของทุกปีนะคะ พี่น้อง ส่วนปีนี้สิจัดการ เอิ้นว่าจัดวันเกิดของอีหล่าน้อยอยู่ที่บ้านนะคะ บ้านก็ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง บ้านอีหล่าน้อยสุดแสนจะอลังการนะคะ พี่น้อง จากบอกว่างบการสร้างอยู่ที่ 2,800,000 คะแนน ตอนนี้บานไปแล้วพี่น้อง ยาวไป ยาวไปประมาณเป็น 4 ล้านไปแล้วนะคะ พี่น้อง ในแน่นอนที่สุดนะคะ บอกเลยว่าทุกอย่างสิเสร็จสมบูรณ์ในเร็ววันนี้ล่ะนะคะ พี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังดูภายใน เติมไฟ เติมนั่น เติมนี่นะคะ พี่น้อง เอาให้ครบสมบูรณ์ซะก่อนจะค่อยว่ากันนะคะ พี่น้อง แต่แน่นอนที่สุดวันเกิดของอีหล่าน้อยสิจัดอยู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ ท่านใดไปร่วมได้นะคะ พี่น้องก็ไปได้ อยู่ที่บ้านหนองคู ตำบลหนองคูนะคะ พี่น้อง อำเภออีหยังล่ะพี่น้อง <laughs> อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนั่นเองนะคะ พี่น้อง อำเภอเมืองนะคะ พี่น้องเด้อ อยู่บ้านหนองคู ตำบลคู อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษนั่นเองนะคะ นั่นคือบ้านของอีหล่าน้อยนะคะ เชิญไปร่วมแสดง เอิ้นว่าหยัง อวยพรวันเกิดให้กับอีหล่าน้อยก็แล้วกันนะคะ พี่น้อง เพราะว่าพ่อๆแม่ๆ FC หลายผู้หลายคนก็เตรียมตัวสิไปร่วมงานนะคะ ในงานเห็นบอกว่าจะมีรถแห่ไปพร้อมนะคะ พี่น้อง พ่อโจจะนำรถแห่ไปสมทบอีกนะคะ พี่น้อง บอกเลยว่าม่วนกันกรุบๆนะคะ พี่น้องนะคะ จั่งใดก็ร่วมไปให้กำลังใจอีหล่าน้อยในวันที่ 13 นะคะ พี่น้อง ในระหว่างนี้นะคะ พี่น้องท่านใดอยากจะให้มาลัยอีหล่าน้อย ผ่านไปได้หลายช่องทางเด้อพี่น้องเด้อ มาลัยก็คือมาลัยวันเกิดนั่นเองนะคะ พี่น้อง ผ่านไปทางยายไลไลฟ์สดก็ได้นะคะ พี่น้อง ผ่านไปทางพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้นะคะ พี่น้อง หรือจะผ่านไปทางบ่าวโทนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ แอดเพนเองก็รู้จักประมาณสามช่องทางนี้นะคะ ร่วมให้มาลัยวันเกิดกับอีหล่าน้อยได้นะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบบุญขอบคุณสุคนสุท่านนะคะ พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องเพชรแสงตะวัน ABJ เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆท่านใดที่อยากจะแสดงความคิดเห็นก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะพี่น้องท้ายคลิปเด้อพี่น้องเบิ่งให้ฮอดท้ายคลิป บอสโจกับอีหลาน้อยฝากช่องให้กับแอดเพนขอบคุณหลายๆจ้าเฮงๆปังๆสุผู้สุคนนะคะ
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ นี่เด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี ABJ ห้อยท้ายก็ต้องพิมพ์ ABJ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้ว
มาจาก เพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
วิ่ง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด100,000 subscribe เร็วๆ